ค่ะ ปู่กับย่าไปขึ้นมะข่อมาเด้อจ้ะ กำลังจะแบ่งไปวัด ค่ะ ซดมะข่อฮ้อน ฮ้อนๆ ว่าซั่น <laughs> อากาศฮ้อนๆ ซดมะข่อแซ่บๆ ซดมะข่อแซ่บๆ แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าตั๊วบาดเนาะ ปู่กับย่าเพิ่นไปขึ้นมะข่อมา แล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันพุ้นละบาดนี่ พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย
หายง่วงทันที สาวจีจี้มีมนต์วิเศษ เสกมะข่อหายไปในพริบตา บ่เชื่อ <laughs> บ่เชื่อติดตามเบิ่งเด้อจ้ะ อีกจักหน่อยมันสิหายไปในพริบตา <laughs> เรื่องกินแล่นใส่ เอิ้นใส่แล่นหนี สาวจีจี้นี่ล่ะจ้ะ สุดยอดความส้ม นายช่างเพิ่นกินสองสามคำ <laughs> บ่เอาแล้ว ส้มว่าซั่นเพิ่นว่า สู้ตาย สู้ตาย สาวจีจี้สู้ตาย มักหลาย กินมะข่อแล้วแล้วก็สิไปเกี่ยวหญ้าให้ควายจ้ะ เกี่ยวอยู่อันไฮ่นา ปีนี้เพิ่นหยอดเอาบ่งามเท่าดำจ้ะ ดำนี่ช้าก็จริง แต่ว่าได้ผลผลิตดีกว่าหยอดจ้ะ ปีนี้นายช่างเพิ่นงานหลาย งานอลูมิเนียมเขาหลาย ปู่เพิ่นก็สิเจ็บแอวแหน่ เพิ่นก็เลยว่า หยอดลองเบิ่งปีนี้ <laughs> บ่ดี สรุปแล้วบ่ดีเท่าดำจ้ะ จ้ะ กินบักคอแล้วๆก็ไปเกี่ยวหญ้านะจ๊ะบัดนี้ ไปเลยค่ะ 4 โมงจะ 20แล้วจ้ะ 4 โมงแลงจะ 20 นาทีละ แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ เขาบ่ค่อยงามปานใดจ้ะมื้อนี้หญ้าหลาย หญ้าหลายเกินไป พายแซ่บบ่ พายเอ้ย กินหญ้าแซ่บบ่ อาทิตย์อยู่นำแม่ อาทิตย์แซ่บบ่อาทิตย์เอ้ย กินหญ้าอยู่นำแม่ ควายอยากจ่อยจ้ะอยากอึดหญ้า อึดหญ้า แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่ ลูกแม่ลูกกินหญ้าแม่ เวลาแซ่บบ่ละ แซ่บบ่กินหญ้าแซ่บบ่ แซ่บบ่น้อ ลูกแม่ลูกแม่ โอ้คืองามแท้ละปู่
งามโพดงามหนา
<laughs> ปีนี้หญ้างามเกี่ยวหญ้าไปให้ควาย
หญ้าโพดหญ้าเหลือ
เห็นแต่หญ้าบ่เห็นเขาเด้ โอ้ปีหน้าสิหว่านคือสิดำเนาะ น้องหนึ่ง สู้ๆ
เกี่ยวหญ้าจนแก่หญ้าก็เป็นเกี่ยวหญ้าบาดมือ
หันหน้ามานี่ดู พุ่นน่ะ ลูกชาวนา <laughs> ลูกชาวนา 100% เด้อจ้านี่เด้อ สู้ๆสู้ๆ คุณย่า เจ้าวาดนี่ ผู้ให้กำลังแรงใจอยู่ห่ม <laughs> ให้นี่ไข่แน่อยู่จ้ะให้นี่ งามเป็นดอน งามเป็นดอน อ๋อให้นี่เกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ได้สีไข่ๆ
นี่ก็หลายคือกันหญ้า
โอ้ ฝนบ่มาทางพี่ปานใดเด้อจ้ะอยู่หนองคายสิแห้งสิหลายกว่านี้อยู่ วาง 2-3 มื้อหัวตะเซาตก
เดี๋ยวน้ำเขาบ่ได้เฮ็ดหยัง
มาจ้ามาเกี่ยวหญ้าช่วยกันเด้อ สาวธนาคาร อนาคตจ้ะแต่ว่าตอนนี้ตากแดดไปก่อนเนาะ <laughs>
จ้ะ
สาวธนาคาร อนาคตอนาคต <laughs> ช่วงนี้ตากแดดไปก่อน สู้ๆฝึกความอดทน อดทนมือนี้ทำงานในข้างหน้าก็ได้อดทนคือกันอดทนกับคนหนึ่ง หนักอกหนักใจ อันนี้ฮ้อนแดด กับหน้าดำ บ่ได้หนักใจ <laughs> ฝึกความอดทนไว้จ้ะ มาให้กำลังใจน้องนึงเนี่ยเด้อจ้าเด้อน้องนึงก็สิทำ YouTube อยู่จ้ะช่องหยังบุญนี่เราคิดชื่ออยู่ ตั้งชื่อไว้ไป
ยังจ้ะ โปรดติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวกับพี่
จ้า ฝากไว้นี่เด้อจ้าน้องนึงก็จะทำช่องอยู่หน้าก็สิเสียซอย จ้าจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายท่านผู้ชม